ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายครับ มื้อนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมทนงชัยท่านฮุศักดิ์เดินทางมาฮอด ภูผาหักวัดถ้ำสุมณฑา เนาะครับ เวลาประมาณ บ่ายหนึ่งมาฮอด ครับ ผม พาพี่น้องชมเบิ่งวัดถ้ำสุมณฑานะครับ หรือว่าภูผาหัก ตำนานของ สินไส้เลยค่ะสีโหสังทองนะครับ สิ สิได้พาเอาแม่สุมณฑาอาสุมณฑาเพิ่นเพิ่นนะครับ มาไว้ภูผาหักนี่ครับหม้องนี้แหละครับ ถ้ำสุมณฑา แล้วก็ ตัว สินไส้ เพิ่นก็ไปสู้ยักษ์เนาะครับพู้นอยู่ ตาดภูวงเนาะครับเนาะเขาเอิ้นว่าฟากภูเหล็กซีกทางพู้นแล้วก็ไป ไปสู้กันครับ งามดี ภูผาหักนี่ครับ อดีตกาลแต่ก่อนนี่เนาะครับ สินไส้และสีโหสังทองนี่ได้ออกจากกตศิลาออกมาเนาะครับ กตศิลานี่คือจั่งสกลนครพู้นล่ะมั้งครับกตศิลา แล้วก็ นำมาฮอดเหล่าฟ้าเหล่าหลวง เหล่าฟ้าเหล่าหลวงก็คือต่อเขต วังทองขึ้นไปลำพะซาตอนบนก็คือต่อกาฬสินธุ์นะครับ เมืองยักษ์ ตำนานเก่าเพิ่นว่า เป็นเมืองยักษ์ว่าซั้น อยู่ในเขตภูเหล็กห่างสุดทางพู้นล่ะครับ บัดนี้เพิ่นเลยไปเอาอาเพิ่นได้อามาแล้วเลยมาไว้ถ้ำสุมณฑานี่ล่ะครับ แล้วก็ให้สีโหกับสังทองเฝ้าอาว่าซั้น เฝ้าไว้ ตัวเพิ่นนี่นำไปสู้กับยักษ์เพราะว่ายักษ์นำออกมาหลาย ล่อยักษ์ออกไปไปใส่สนามรบตาดภูวงพู้นล่ะครับหม้องพู้นล่ะครับหม้องรบกวน ทื่นกันอยู่พู้นล่ะครับ รบกันอยู่เจ็ดมื้อเจ็ดคืนนี่ครับบ่แม่นรบธรรมดา สินไชนี่เลามี มีเดชกับศรนะครับเพราะว่าเพิ่นเกิดมาแต่น้อยขึ้นมาเพิ่นว่าเพิ่นมีศรติดตัวมานำเดะสินไช ติดตัวมาแต่บัดเกิดใหญ่ขึ้นมาศรก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยจนรู้จัก รู้ภาวะต่างต่างก็จั่งค่อยอาสานำเอาอา ไปสู้กับยักษ์ เนาะครับ สนามยักษ์ตาดภูวงสู้กันอยู่นี่เจ็ดมื้อเจ็ดคืน ทื่นกันเนาะครับ สู้ไปสู้มายักษ์นี่มีชีวิตคือกันเดะครับ ตายไปแล้วแต่ว่าคันลมพัดมายักษ์ก็คืนเพราะดวงใจกล่องดวงใจกับกล่องหูนี่บ่แตก ครับ แต่ว่าคันศรสินไชแผลงไปบัดใดนี่ก็ปานฟ้าผ่าล่ะครับ ออกแสงวับวับดังสนั่นหวั่นไหว เป็นภูเขาถล่มทลายบัดนี้ศรสินไชก็ดายครับ บ่แม่นธรรมดา ซัดไปบัดใดนี่ว้ายครับ ศรสินไชยเนาะครับฟ้าผ่าแล้ง ยักษ์ตายระเนระนาดนะครับยักษ์เป็นหมื่นเนาะครับ สินไชยผู้เดียว มาสู้ไปสู้มาสู้ไปสู้มาสินไชยเลาก็เมื่อยตั่ว ล้าบัดนี้เลาก็เลย แผลงศรมาบอกอ้ายให้ไปช่วย สีโห สังทองอยู่พี้เนาะครับเลาแผลงศรมาจาก สนามรบตาดภูวง พู้นล่ะครับ ใส่ภูผาหักพู้นล่ะครับขาดสะบั้นลงขาดครึ่งลงจากภูเหล็กนะครับ บอกพี่น้องรอยศรเพิ่นแผลงมาไล่มาแต่พู้นล่ะศรฤทธิ์ของศรสินไชยเนาะครับ ตำแต่พู้นล่ะครับพี่น้องตำตีนพู้นไล่ขึ้นจนสุดหัวขาดครึ่ง ภูหน่วยนี้ขาดออกจากภูเหล็กพู้นเดะครับบ่แม่นธรรมดาฤทธิ์ของศร สีโหนี่เห็นศรน้องตำมาก็เลยรู้ว่าน้องนี่บอกให้ไปช่วย สีโหเพิ่นมีฤทธิ์เด้อครับ ในการให้น้องขี่คอเดะตอนนำว่า สินไชยขึ้นขี่คออ้ายเดะ สังทองเป็นผู้สร้างทาง พู้นเดะครับข้ามภูข้ามผาเพิ่นว่าเพิ่นมีฤทธิ์เดชแต่กี้เนาะครับ อาสุมณฑาก็ขี่หลังนำจั่งซี้นะครับมาอยู่ถ้ำสุมณฑานี่ล่ะครับ นะครับ สีโหนี่เมื่อทราบข่าวว่าน้องบอกให้ไปช่วยก็ ไปแล้วครับบาดเทื่อนี้ข้ามภูแล้วก็ครับไป ขี่หลัง สังทองล่ะครับสร้างทางให้เลย บอกอ้ายท่าอยู่พี้ล่ะบ่ให้หนีไปไส ข้ามภูเหล็กไปครับไปฮอดสนามรบ บอกน้องเอาสำลีอุดหูไว้ให้แน่น สีโหนี่เลามีอำนาจฤทธิ์เดชในในในน้ำเสียงเดะครับพี่น้องพ่อแม่ เสียงของเลานี่ปานฟ้าผ่าแล้งหรือว่า แผ่นดินแผ่นดินไหวฟ้าปี้นแผ่นดินไหวพู้นเดะเสียงของสีโหนี่ครับเพราะ อิทธิฤทธิ์ที่เพิ่นได้มาจาก ที่ว่าแต่พัดเกิดเนาะครับจากเทวดาจากเทพพู้นนะครับให้มา สีโหร้องขึ้นนี่โอ้ยภูเขาถล่มทลายเนาะ นะครับพวกยักษ์นี่หูแตก หูแตกแล้วหัวอกสลายนะครับ เพราะว่ามันแรงเกินเนาะครับตายเกลี้ยงเนาะครับ สินไชยเลยเป็นผู้ชนะเนาะครับ จั่งค่อยได้กลับคืนมาเอาอาจากถ้ำนี้ล่ะครับไปกลับคืนไปกตศิลาเพิ่นว่า นั่นคือตำนาน ตำนานเดิม ตำนานเล่ามาหลายพันปีเนาะครับตัวผมทนงชัยก็รวม ได้ครับบ่สมบูรณ์ปานใดหรอกเพราะว่าเกิดรุ่นเพิ่น ได้มาบ่สมบูรณ์ปานใดแต่ว่าก็พอรู้เรื่อง บอกให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องมาฟังจั่งซี้เนาะครับ นี่คือภูผาหักวัดถ้ำสุมณฑา มีของดีอยู่มากมาย งามดีพี่น้อง <coughs> หลวงพ่อ หลวงพ่อพระครูเจ้าคณะอำเภอ เนาะครับ แต่ว่าเพิ่นมรณภาพเนาะครับ เพิ่นได้เพิ่นมรเพิ่นได้มรณภาพไปแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ตั้งวัดโดนเนาะครับเนาะ อันหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเพิ่นเดะครับ หลวงพ่อเหรียญไชครับชื่อเพิ่น พ่อปู่เหรียญไชก็แม่น เพิ่นได้มรณภาพแล้วเนาะครับ จนได้ประทานเพลิงศพไปเรียบร้อยนะครับ กูเหลือแต่ตำนานเพิ่นเห็นแต่รูปเพิ่นนั่งนั่งอยู่เทิงข้างช้างนะครับคือรูปเพิ่นนะครับ มีพระองค์มรกตบ่นี่หยกนะครับ องค์หยก งามนะครับ องค์หยก ในตู้เพิ่นเพิ่นได้มาครับ พระพุทธรูปหยกนะครับ ปางหยก ครับ ของเพิ่นเต็มไปเบิดนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ งามอยู่พี่น้องหม้องนี้ปานเมืองสวรรค์ เป็นแดนสวรรค์เนาะครับ คือจั่งเมืองสวรรค์ความงาม อยู่ใต้กับภูผาหักพอดี บอกเลยว่า จำลอง <coughs> โอ้ลมแรงครับ น้ำตกจำลอง ครับ สิ่งประดิษฐ์ ทางหน้าทางหน้าวัด เบิ่งเด้อพี่น้องผมพาชม งามอยู่เดะ สิ่งประดิษฐ์ทางหน้าวัด นี่คือประตูที่ตั้งของศาลาเพิ่นเนาะครับเพิ่นตั้งอยู่ในใต้โขดหิน ถือว่างามมากเลยพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาการการเฮ็ดการของเพิ่น งาม จินตนาการคือกับเมืองสวรรค์นี่แหมครับ ความงาม คล้ายๆสร้างผู้ตกแต่งผู้อั่นผู้เพิ่นสร้างนี่โอ้เก่ง นะครับงามมากครับ เป็น ศาลาที่งามมาก งามเหลือล้นนะครับพ่อแม่ ตั้งอยู่จำลอง บ่แม่นหลังน้อยเดะเนาะครับ แต่ก็เป็นมูลนิธิ พระครู สาธุกิจจารักษ์ หลวงพ่อเหรียญชัยนะครับมหาปัญโญชื่อเพิ่น แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จ นะครับ มาหาเพิ่นนี่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับได้เสด็จมาหาปู่เหรียญชัย นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เสด็จมาลงสถานที่นี้แหละครับ ครับพี่น้องเบิ่งคักนะครับ ที่มีความงามแปลก พิลึก ลื่นล้นอยู่เนาะครับ อยู่ในวัด ถ้ำสุมณฑาหรือว่าภูผาหักนี่เนาะครับ งามลื่นล้นเดะพี่น้อง ทางพุ่นเป็นหม่องหน้าผาตีนผาที่หม่องศรแผลงฤทธิ์ตั้งแต่ตีนใต้นะครับมา ถากมาสิไหลมาแต่พุ่นล่ะครับ ก็สิเพลีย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 นะครับ ให้ว่าพอปานว่าเอามีดปาดไว้พู้นเดะ ฤทธิ์ของศร พู้นนะครับ พี่น้องเบิ่งครับว่าปาดไว้พู้นเดะ ปาดตั้งแต่ตอนท้าย ปาดแต่ตอนท้ายเนาะครับ ยิงจากตอนท้ายนะครับ พู้นล่ะครับไหลมาไหลมา พู้นล่ะครับ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่ง พู้นนะครับใส่หัวปดขาดลงนะครับ พู้นนะครับฤทธิ์ของศร ครับ พี่น้องว่าคัน งามบ่พี่น้องคันพี่น้องอยากเบิ่งอยากเห็น ด้วยหูด้วยตาเจ้าของให้เดินทางมาชมเอาเถอะครับ อยู่ ภูผาหักวัดถ้ำสุมณฑานะครับพี่น้องสิเห็น นะครับ ทางรถขึ้นก็สูงเติบอยู่แต่ว่าก็ขึ้นได้ครับทางดี ทางเพิ่นทางระดับ ยกระดับขึ้นเกี้ยว รถยนต์แล่นขึ้นมาจอดหลังภูแล้วครับ ขึ้นได้สบายสบายพุ่นเดะครับพี่น้อง พ่อแม่ นะครับนี่คือประตูเข้า ทางขึ้นของวัด นี่ประตูเข้าวัดนะครับ ทางทางเทิงนี่เป็นชั้นขึ้น เป็นบันไดเหล็กขึ้นไปชั้นหลังสุดพู้นพี่น้อง เห็นบ่ กิมปิ่มพู้นนะครับขึ้นไป ขึ้นไปนะครับไต่หลังภูผาหักนะครับพี่น้อง ไปเทิงโบสถ์วิหารทางพู้นเนาะทางหลังภู แต่ว่าตัวผมมาฮอดแต่ชั้นที่สองนี่ครับชั้นศาลาแล้วก็ชั้น วิหารเนาะครับที่สวยงามนี่ล่ะครับ ผมเลยมาฮอดแต่ชั้นนี้ ผมก็บ่อยากขึ้นชั้นพู้นดอก เพราะว่า สูง สูงคักเนาะครับ เวลาผมมีน้อยครับ <laughs> ผมก็เลยบ่ขึ้นไป เวลาผมมีน้อยเนาะครับ เอาตั้งแต่ชั้นวิหารนี่ก็พอเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ ขอลาส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ